สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ช่องพับจีบหรือบายศรีนะครับ ที่ติดตามกันอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยเรื่องของนิ้วบายศรีอีกแล้วนะครับ เป็นนิ้วริบบิ้นเนาะ เพราะว่า มีเพื่อนๆนะครับ ถามมาตลอดเลยนะครับว่า เวลาม้วนแล้วเนี่ยดอกพุดไม่แน่นนะครับ ตัวริบบิ้นไม่แน่นนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ อันนี้ก็มาเริ่มตั้งแต่อันดับแรกเลย ตั้งแต่เราเตรียมริบบิ้นนะครับ ริบบิ้นที่เราใช้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์9นะครับ เบอร์9นะครับ เนี่ยตัดความยาวก็ประมาณนี้นะครับ 4 นิ้วถึง 4 นิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหม นี่คือความยาวของริบบิ้นที่เราจะเตรียมนะครับ และเวลาม้วนนะครับ อันนี้พูดถึงมือใหม่ก่อนเลยนะครับ ที่ไม่เคยจับนะครับ งานริบบิ้นนะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ เวลาเราทำนิ้วบายศรีเนี่ย เราจะไม่ม้วน แบบนี้ เหมือนเราม้วนใบตองนะครับ เพราะมันจะทำให้ นิ้วริบบิ้นเนี่ยมันกลมนะครับ มันแข็งเป็นหลอดเลยนะครับ แล้วเวลาเราห่อมันจะจับยากนะครับ เห็นไหมลักษณะมันจะ ห่อยากนะครับ แบบนี้มันไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เราจับ ฉะนั้นเวลาเราม้วนนะครับ เวลาเราทำนิ้วบายศรี ไหมวางนี้นะครับ ปึ๊บแล้วพับ เนี่ยสองมือไม่ใช่สองมือ นิ้วสองนิ้วเนี่ย นิ้วชี้กับนิ้วโป้เนี่ย นิ้วชี้ฝั่งที่เราจับตรงปลายดอกพุดเนี่ย เราพยายามบีบและดันไว้นะ อันนี้เราพับจับพับ แล้วก็แม็กไว้เลย นี่ ให้มันมีพื้นที่ในการจับง่ายๆนะครับ เป็นออกสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ปึ๊บ แล้วตรงนี้เห็นชายนี่ไหม ชายริบบิ้นเนี่ย เวลาเราม้วนได้แล้วเนี่ย ให้เราใช้หัวแม่มือเนี่ย ดึงมันลงมานิดนึง ดึงพอดีนะครับ ไม่ดึงจนมันงอนะ แล้วก็แม็กไว้ ซึ่งตัวนิ้วริบบิ้นเนี่ย เราจะทำสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะม้วนเก็บไว้ได้นานนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะมีงานนะครับ หรือจะทำสำรองไว้นะครับ เราก็ม้วนใส่ถุงไว้ ครับผม แล้วเราค่อยมาห่อ สีสันเพิ่มเติมนะครับ หรือเราจะทำแล้วห่อแล้วเก็บไว้เลยก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีริบบิ้นบางสีนะที่ว่า ห่อแล้วสีมันจะตกนะครับ ไปติดดอกพุดไปติด ตัวริบบิ้นสีอื่นนะครับ ก็อย่างเช่นพวกสีส้มอะไรเงี้ยครับ มันก็จะ มีการตกสีนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคของมือใหม่นะครับ ใครที่ ผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาดูอีกรอบนึงได้นะครับ พอเราม้วนเสร็จแล้ว เวลาเราจะห่อนะ ตัวริบบิ้นเนี่ย พอเวลาเราจะห่อ เนี่ย นิ้วชี้ของเราเนี่ยวางเลย ถ้านี้เราห่อคอมีคอให้มันมีคอเนาะ เป็นการกะปุ๊บ แล้วก็พับ เพราะว่ามันสำคัญนะ ตัวนิ้วริบบิ้นสีที่แตกต่างเนี่ย เวลาเราห่อเสร็จเนี่ย เวลาเราเข้าตัวมันจะง่ายนะครับ ถ้ามันยาวเท่ากัน นะครับ เวลาเราเข้าช่อ เวลาเราทำตัวใบสี ทำช่อใบสีนะครับ เวลาเราเอามาแม็กเรียงกันเนี่ย มันก็จะสวยนะครับ เห็นไหม ดึงปุ๊บ แน่น แม็กก่อนปุ๊บ แล้วก็แม็ก เทคนิคสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยทำเลยนะครับ ประคองดึง มันสามารถดึงแล้วง้างออกได้ให้มันพอดีนะครับ แล้วเราก็แม็ก เห็นไหม นิ้วชี้แล้วก็ช่วยดันไว้ได้นะครับ แล้วก็แม็ก ห่อนิ้วริบบิ้นเนี่ยมันจะมีแบบมีคอนะครับ คือคอสั้นนะครับ กับคอยาวนะครับ ถ้าเป็นคอสั้นอ่ะมันจะไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราจะ วางตัว ชั้นแรกไว้ติดดอกพุดเลย แล้วเราก็ห่อแบบนี้ มันมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่เราจะ นิยมนะครับ แล้วแต่ความนิยมชมชอบนะครับ ของช่างที่เราทำนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเราเริ่มชำนาญแล้วเราก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ ปึ๊บ ดึงให้มันตึงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยผมจะดึงนี่ลงให้มัน หัวดอกพุดมันแน่น จับไว้ แม็ก2 ที ลองเช็คดูด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเทคนิคการห่อนิ้วบายศรีนะครับการม้วนนิ้วบายศรี ที่ทำจากริบบิ้นนะครับ ถ้าเกิดถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนอีกผมก็จะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ